ย่าช่วยด้วยใบตก map ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคน เรื่องมันมีอยู่ว่าใบได้เข้าไปเล่นเกมมาค่ะ พอลงไปถึงพื้นเนี่ยใบก็ฟาร์มของตามปกติ พอฟาร์มของเสร็จใบก็เลยกล่าวว่าเออเดี๋ยวเราจะลองดีดไปที่อื่นดู แล้วใบก็วิ่งมาที่ที่ดีดอันนี้ค่ะ แล้วเนี่ยระหว่างที่กำลังจะดีดอะทุกคนอยู่ๆมันมีตัวเห็นปะด้วยความกลัวว่าเขาจะเห็นใบก็เลยตัดสินใจกดออก แต่ทุกคนกดออกจากเครื่องดีดใบตก map ตุยเฉยเลยอะดูดิ ตอนแรกก็แอบตกใจว่าเฮ้ยมีใครยิงเราเปล่าวะ แต่มันทำให้ใบตก map อะแล้วพอใบได้เกิดใหม่ใบก็เลยกลับไปที่เดิมค่ะ เพื่อที่จะไปลองอีกครั้งเครื่องดีดอันเดิมที่เดิมเลย แล้วพอกดออกเนี่ยทุกคน ตก map อีกแล้วว่ะแบบนี้ไม่แฟร์อะใบตุยเฉยเลยยังไม่ได้ทำอะไรผิดเลย ได้ไงอะแล้วอย่ามาโทษเน็ตใบนะ เน็ตใบเน็ตสวีเดนค่ะเหลืองๆแบบนั้นน่ะสรุปมันเป็นอะไรอะใบตุยฟรีเลยแง่ใครเคยเจอแบบนี้บ้าง